สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เรามาเจอกับครูเบย์อีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี ที่ผ่านมาเราได้ขึ้นบทใหม่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะบทที่สอง การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินสิบใช่ไหมคะแล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วคะ ใช่แล้วค่ะก็คือการรวมจำนวนสองจำนวนใช่ไหมคะ ก่อนเราจะไปขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะเด็กๆเรามาทบทวนเนื้อหาของครั้งที่แล้วกันก่อนค่ะ ทีนี้เด็กๆสังเกตสิคะว่าหน้าจอของครูเบลมีอะไรอยู่บ้างคะ เป็นฟาร์มเล็กๆใช่ไหมคะที่มีสัตว์อะไรอยู่บ้างคะเด็กๆแล้วค่ะมีงัวแล้วก็มีมีแกะใช่ไหมคะเก่งมากเลยทีนี้เด็กๆลองดูนะคะ ตอนแรกมีงัวอยู่กี่ตัวคะเด็กๆมีงัวอยู่สองตัวเก่งมากเลยจากนั้นมีแกะกี่ตัวคะเด็กๆมีแกะอยู่ห้าตัว ถ้าครูเบลถามว่ามีงัวและมีแกะรวมกันทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆเด็กๆจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆจะใช้วิธีการนับใช่ไหมคะโดยเด็กๆนับงัวกับแกะ รวมกันใช่ไหมลูกกลายเป็นกี่ตัวคะเด็กๆตอบครูเบลมาได้ไหมเอ่ย กี่ตัวคะ เจ็ดตัวนั่นเองค่ะเก่งมากเลยสองรวมกับห้าเท่ากับเจ็ดจะได้ว่ามีงัวและก็แกะรวมกันทั้งหมดเจ็ดตัวนั่นเองค่ะ เราจะเรียกเจ็ดว่าผลบวกของสองกับห้านะคะ ทีนี้การบวกคืออะไรคะเด็กๆการบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกันค่ะ นี่คือการบวกใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องหัวข้ออะไรค่ะเด็กๆหัวข้อที่สองวันนี้เป็นการบวกและประโยคสัญลักษณ์ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จากสถานการณ์นี้เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเป็นสถานการณ์อยู่ที่ไหนคะเด็กๆใช่แล้วค่ะที่โรงอาหารใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆกำลังทำอะไรกันเอ่ย เด็กๆกำลังต่อคิวรับอาหารใช่ไหมคะ ถ้าคุณไปถามว่า คนที่ยืนต่อแถวรอรับอาหาร มีเด็กผู้ชายจำนวนกี่คนคะเด็กๆเด็กผู้ชายจำนวนกี่คนคะ สี่คนค่ะเก่งมากจากนั้นเป็นผู้หญิงกี่คนคะ เป็นผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมคะถ้าคุณไปถามว่าทั้งหมดที่ต่อแถวรับอาหารอยู่ มีเด็กๆจำนวนกี่คนคะแปลว่าเด็กๆจะต้องนำสี่รวมกับ หนึ่งนั่นเองค่ะสี่รวมกับหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆใช้วิธีการนับดูสิคะ สี่รวมกับหนึ่งเริ่มนับเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากี่คนคะเด็กๆห้าคนค่ะเก่งมากเลยทีนี้เราจะนำสี่รวมกับหนึ่งเป็นห้าไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันค่ะเด็ก สี่ รวมกับหนึ่งเป็นห้า เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ทำไมกลายเป็นสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าคะเด็กๆสี่เกิดจากอะไรคะสี่ตัวแรกสี่ตัวแรกเกิดจากเด็กผู้ชายใช่ไหมคะจากนั้นเครื่องหมายบวกเกิดจากอะไรคะเด็กๆเครื่องหมายบวกเกิดจากการรวมกันค่ะจากนั้นหนึ่งตัวนี้เกิดจากอะไรคะ เกิดจากเด็กผู้หญิงค่ะ และเครื่องหมายเท่ากับล่ะคะ เกิดจากคำว่าเป็นนะคะจากนั้นห้าด้านหลังสุดเกิดจากอะไรคะเด็กๆเกิดจากผลรวมของสี่กับหนึ่งกลายเป็นห้านั่นเองค่ะยากไหมคะเด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทีนี้ดูต่อค่ะ สถานการณ์ที่สอง สังเกตดูนะคะตอนนี้บนโต๊ะของเรามีกระติกน้ำอยู่แล้วใช่ไหมลูกจากนั้นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนำกระติกน้ำมาวาง เพิ่มอีกเด็กๆดูนะคะกระติกน้ำวางไว้บนโต๊ะอยู่แล้วหกใบ เพิ่มอีกสองใบเป็นกระติกน้ำทั้งหมดคือแปดใบ เด็กมาดูกันค่ะว่าเด็กจะนำข้อความต่อไปนี้มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรค่ะ จากสถานการณ์ด้านบนค่ะเด็กๆลองมาเขียนความหมายของประโยคสัญลักษณ์กันดูนะคะ กระติกน้ำวางอยู่บนโต๊ะหกใบก็คือเลขหกใช่ไหมคะจากนั้นเพิ่มอีกเพิ่มอีกกี่ใบคะเด็กๆสองใบค่ะเป็นกี่ใบคะ เป็นแปดใบค่ะจากนั้นเราจะนำคำตรงนี้มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ได้คือ หกบวกสองเท่ากับแปด ทีนี้ครูเบถามต่อค่ะหกคือจำนวนของกระติกน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วใช่ไหมคะเครื่องหมายบวกมาจากคำว่าอะไรคะเด็กๆมาจากคำว่าเพิ่มอีกใช่ไหมคะเพิ่มอีกสอง สองมาจากอะไรคะเด็กๆสองมาจากเด็กผู้หญิงคนนั้นนำมาวางเพิ่มอีกสองใบนั่นเองค่ะเป็นเครื่องหมายเท่ากับล่ะคะเด็กๆมาจากคำว่า เป็นค่ะเก่งมากและแปดตัวสุดท้ายมาจาก กระติกน้ำทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนั่นเองค่ะเกิดจากหกบวกสองนั่นเองยากไหมคะเด็กๆไม่ยากนะคะทีนี้ดูต่อค่ะ จากสถานการณ์ที่ให้มา มีลูกชิ้นอยู่ในถ้วยแล้วเจ็ดลูกค่ะ จากนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งตักเพิ่มอีกสามลูกเป็นลูกชิ้นทั้งหมดสิบลูก เด็กๆสังเกตดูสิคะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ มีลูกชิ้นอยู่ในถ้วยแล้วเจ็ดใช่ไหมคะจากนั้นตักมาเพิ่ม ตักมาเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ อีกสามเป็น สิบลูก ทีนี้เราจะนำคำตรงนี้ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ได้เป็น เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ ทีนี้ดูตัวแรกเลยค่ะ เจ็ด เจ็ดเกิดจากอะไร เจ็ดคือ ลูกชิ้นที่มีอยู่แล้วในถ้วย จากนั้นเครื่องหมายบวก มาจากคำว่าเพิ่มอีก แปลว่าทำให้ แปลว่าทำให้ปริมาณของลูกชิ้นในถ้วยเป็นยังไงกันคะเด็กๆ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จากนั้นสามมาจากอะไรคะเด็กๆ สามมาจากที่เพื่อนตักมาเพิ่มอีกสามใช่ไหมคะ เครื่องหมายเท่ากับมาจากคำว่าเป็น และสิบล่ะคะ เป็น ผลรวมทั้งหมดของลูกชิ้นที่อยู่ในถ้วยนั่นเองค่ะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขนมตาลสามชิ้นกับขนมกล้วยสามชิ้น เป็นขนมหกชิ้น เด็กลองเขียนข้อความออกมาสิคะ ขนมตาลสามชิ้น กับขนมกล้วยสามชิ้น เป็น ขนมหกชิ้น ทีนี้เด็กๆลองนำข้อความด้านล่างไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้กับครูเบลหน่อยค่ะ สามบวกสามเท่ากับหกใช่ไหมคะ สามเกิดจากอะไรคะ สามตัวแรก ขนมตาล เครื่องหมายบวกเกิดจากคำว่ากับค่ะ สามตัวที่สองเกิดจากขนมกล้วย เท่ากับเกิดจากคำว่าเป็น แล้วหกตัวสุดท้ายเกิดจากการรวมกันของสามกับสามนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย มาดูกันสิคะว่าวันนี้การบวกและประโยคสัญลักษณ์ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ จำนวนสองจำนวนรวมกัน แล้วได้ผลรวมของสองจำนวนนั้นนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวกได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆกลับไปฝึกทบทวนนะคะ ทีนี้ครูเบจามีแบบฝึกหัดให้กับเด็กๆค่ะ เป็นแบบฝึกหัดเล่มเดิมค่ะ เล่มที่หนึ่งในหน้าที่ สี่สิบแปด และก็ สี่สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ